จากหน้าไพ่ที่ได้นะก็ มีเป็นดินนะคะพฤษภกันย์มังกรนะคะน้ำกรกฎมีนพิจิกนะ แล้วก็ลมเมถุนตุลกุมนะคะแล้วก็ไฟเมษสิงห์ธนูนะนี้ครบ12ราศีนะ เด่นๆก็จะมีเป็นThe Star ราศีกุมนะคะแล้วก็ราศีตุล Justice นะเท่านั้นเลยนะคะ จากหน้าไพ่นะ8ดาบนะตอนนี้เขาน่าจะมี ถึงทางตันอยู่นะเป็นการ เรียกว่ากลับไม่ได้ไปไม่ถึงนะคะอึดอัดหาทางออกไม่ได้นะตีลังกา คิด อยู่เลยนะ Hanged Man น่าจะคิดเรื่องคุณหรือว่ามี อะไรอยู่ที่แขวนไว้นะความสัมพันธ์แขวนไว้ก็ได้นะยังไม่ทำอะไรนะถ้าเป็น Hanged Man ห้อยหัวตีลังกามานะ8ดาบคือกลับไม่ได้ไปไม่ถึงหรือมีการบล็อกปิดกั้นหาทางออกไม่ได้นะอึดอัดก็ได้นะน้ำท่วมปากอะไรอย่างนี้นะ6เหรียญนะเขาอาจจะคิดอยากจะมา ขอโอกาสนะคงไม่ได้ขอยืมเงินนะ6เหรียญค่ะไม่ใช่6ดาบนะมาขอโอกาสนะซึ่งเขาคิดว่าเขาจะฝ่าฟันอุปสรรคคู่แข่งปัญหาต่างๆไปให้ได้นะ7ไม้นะแต่ที่นี้น่าจะหนักพอสมควรนะในการที่จะ เข้ามา หาคุณนะอาจจะมีบางเรื่องที่เหมือนกับว่าคุณตัดสินเข้าไปแล้วหรือเปล่านะ Justice นะเขาอาจจะเคยทำผิดกับคุณหรือ มีกำแพงส่วนตัวมีการบล็อกปิดกั้นกันนะไพ่บล็อกมี2ใบนะมี8ดาบกับ9ไม้นะ9ไม้นี่คือเขาก็ยัง เหมือนยังมีคุณอยู่ในใจนะ9ไม้คือยังยึด บางสิ่งไว้ในใจยังถือไว้นะปกติไพ่9ไม้คือจะมี8ไม้ตั้งแล้วก็ถือไว้ไม้หนึ่งนะ เอาไว้สู้กันหรือเปล่านะคะ มีการบล็อกปิดกั้นนะคะมีอีโก้ด้วยนะถ้าเป็น9ไม้นะแต่ว่ามีพลังงานของความเป็นคู่ twin flame มีความมั่นคงอยู่นะ คือใจอ่ะมั่นคงนะแต่ว่ามันเหมือนเคยมีปัญหากันนะเนี่ย10ไม้ก็หนักเหนื่อยในความสัมพันธ์นั้น10มาลบ7นะคะเหลือ3ไม้แสดงว่ามีเรื่องของ third party บุคคลที่3มือที่3นะคะ มาเป็นปัญหาได้นะ8ดาบคือหาทางออกไม่ได้นะแล้วก็6เหรียญอยากจะกลับมาขอโอกาสและ7ถ้วยมีอะไรที่เขาเรียกว่าถ้าไม่ใช่เขามีธุระปะปังหน้าที่การงานเยอะหรือ มีภาระนะคะต้องดูแลรับผิดชอบนะแบ่งไปนะทั้งการเรียนการงานดูแลครอบครัวพ่อแม่แฟนอะไรก็ว่าไปนะ เขาเป็นคนที่เรียกว่าคิดมากคิดเยอะนะคะฟุ้งนะคะฝันกลางวันหรือไม่ก็เขามีช้อยตัวเลือกเยอะได้นะคะ ทำให้ เรียกว่า ก็เลือกไม่ถูกนะคะ เป็นคนเจ้าชู้เจ้าสำราญชอบหวานเสน่ห์ด้วยนะมีคนเข้าหาเยอะนะมีเสน่ห์นะ9ถ้วยนะชอบทำตัวเหมือนโสดนะโสดนะแล้วก็เรียกว่าเป็นสาย drink party ด้วยนะมีความสุขอยู่ได้ด้วยตัวเองนะ9ถ้วยนะเขายังมีคุณเป็น The Star ในใจนะก็ยังชอบยังรู้สึกน่ารักอยู่เรียกว่าเขา ก็อยากเป็นคนสำคัญสำหรับคุณด้วยนะหรือไม่ก็อยากให้คุณนะยัง มาหลงรักหรือชื่นชอบชื่นชมเขานะคะ3ถ้วยนะมีความเป็น friend zone มิตรภาพนะ friend with benefit ได้นะคะ7กับ3นะคะถ้า มาลบกันเหลือ4ถ้วยนะอาจจะมีความรู้สึก เบื่อเบื่อเซ็งเซ็งอยู่ก็ได้นะช่วงนี้นะเพราะว่าปัญหาคิดไม่ตกนะ ซึ่งมีอีโก้ด้วยแล้วก็มีการบล็อกปิดกั้นนะคะแต่ว่ายังรู้สึกดีรู้สึกชอบยังอยากจะกลับไปอยู่นะ3ถ้วยกับ The Star นะแต่3ถ้วยถ้ามา-7นะเหลือ4ถ้วยก็บางครั้งก็รู้สึกเบื่อเบื่อเซ็งเซ็งนะแต่ถ้าบวกกัน7บวก3ก็ยังอยากจะกลับไปเป็น10ถ้วยมีความสุขรักกันเหมือนเดิมได้นะ ก็คืออยากได้ความสุขแต่ว่าตอนนี้ choice เยอะหรือมีปัญหาตัวเลือกเยอะก็ได้นะเลือกไม่ถูกค่ะนะคะ9มา-7เหลือ2ถ้วยนะก็ มีความเป็นคู่อยู่นะ2ถ้วยก็เป็นความรักประเภทหนึ่งนะแต่อาจจะติด choice เยอะนิดนึงนะเจ้าสำราญเจ้าชู้คน เข้าหาเยอะนะบางทีอาจจะมีแฟนแล้วด้วยก็ได้นะแต่ว่าก็ยังติดเจ้าชู้อยู่นะยังชอบหวานอยู่นะ9มา-3ก็เหลือ6ถ้วยแสดงว่าเป็นคนรักเก่าด้วยนะคนรักเก่า อันนี้เป็นเรื่องของคนรักเก่าเลยนะก็คิดถึงนะก็เลยอยากกลับมาแต่มีปัญหากันอยู่นะจะที่คุณอาจจะตัดสินเขาไปก็ได้นะเนี่ยใส่ชุดเหมือนพวกคุม นักโทษเลยนะแต่ยังไงเขาก็จะลอง คิดดูนะแต่ตอนนี้ยังไม่มานะแต่แค่คิดนะคิดว่ายัง อยากกลับมาแต่จะหาทางออกไงเท่านั้นเองก็มาเป็นกำลังใจให้เขานะทีนี้มาดู ให้คิวปิดนะคะแนะนำ ออกมาไพ่ที่ได้นะ Letting go แล้วเขาบอก if someone leave you confused more than comfort you need to reassess their access to you นะเขาบอกว่าปล่อยไปนะถ้าบางคน ทิ้งให้คุณสับสนนะมากกว่ารู้สึกสบายใจนะคะคุณจำเป็นที่จะต้อง ปล่อยพวกเขาไปนะคะไม่ต้องให้เขาเข้ามานะคะ ถ้าเขาทำให้เราอึดอัดหรือว่าไม่ชัดเจนอะไรอย่างเงี้ยนะคะแล้วก็ไม่ได้ทำให้เรา comfort นะ Free yourself นะคะเขาบอกว่า you don't need to be in control of everything for a love relationship to be successful นะก็เขาบอกปลดปล่อยตัวคุณเองให้เป็นอิสระนะคุณไม่จำเป็นที่จะต้องไปอยู่ในความควบคุมของทุกๆสิ่ง สำหรับความสัมพันธ์ความรักนะคะเพื่อที่ จะให้มันประสบความสำเร็จนะคะเขาบอกว่าคุณไม่จำเป็นเลยนะที่ต้องถูกควบคุมนะคะ เพราะว่าความรักเนี่ยมันจะประสบความสำเร็จได้ให้คุณปลดปล่อยด้วย ตัวคุณเองให้มันเป็นธรรมชาตินะคะ อะไรที่ใช่มันไม่ต้องพยายามนะ Difficulty นะความยากนะเขาบอก jealousy from other may serve as obstacle to the success of this connection นะคะมันยากนะคะเขาบอกว่ามีความอิจฉาริษยาจาก คนอื่นนะคะอาจจะเป็นผู้หญิงคู่แข่งของคุณหรือว่าผู้ชายคู่แข่งก็ได้นะคะ may serve as obstacle นะเป็นอุปสรรคในความสำเร็จของความสัมพันธ์ connection นี้นะมี พวก อิจฉาพวกหึงหวงมานะคะ คุณก็เป็นคนเก่าเขาไปแล้วนะคะ แต่ว่าเขามี choice ตัวเลือกเยอะ แล้วคุณก็อาจจะยังเป็นหนึ่งใน choice ของเขาที่เขาจะเอาคนเก่านะอย่างคุณมาเป็น choice ก็ได้นะยังรู้สึกรักชอบอยู่นะเนี่ยอย่างที่บอกยังมี friend zone ใน3ถ้วยนะ แต่ลึกๆก็ยังมี2ถ้วยรักอยู่นะเพราะว่า9ลบ7ถ้วยได้2ถ้วยนะนี้ boundary นะขอบเขตเขาบอกว่า you need to teach people how to treat you by being clear on what you will or won't allow นะเขาบอกคุณต้องมีขอบเขตนะคุณ จำเป็นที่จะต้องสอนให้คนเขารู้นะคะวิธีที่จะเข้าหาคุณหรือดูแลคุณโดยการที่ให้มัน ทำตัวให้ชัดเจนนะในสิ่งที่เป็นนะคะแล้วก็บางอย่างคุณก็ไม่อนุญาตให้เขาเข้ามา เกินขอบเขตล่วง เกิน ใน อะไรอะขอบเขตของคุณนะคุณไม่จำเป็นต้องให้ใครควบคุมด้วยนะ เราต้องมีขอบเขตของตัวเองนะคะ balance นะคะคือการสมดุลนะเขาบอกว่า there needs to be a healthy balance of physical, emotional and spiritual intimacy นะคะ for a relationship to be sustainable นะคะให้ปรับสมดุลนะให้มัน balance นะเขาบอกว่า มันมีความจำเป็นนะที่จะให้ อารมณ์ความสัมพันธ์จิตใจนะคะของ คนรักคุณนะคะควรที่จะ balance สมดุลนะให้มัน ออกแนว healthy สุขภาพจิตดีนะไม่ใช่พวก toxic นะแล้วก็ความใกล้ชิดหรือความ ในความสัมพันธ์นะคะอาจจะต้อง ปล่อยไปบ้างนะคะเพราะว่าถ้า ให้มันมาใกล้ชิดมากเกินไปบางอย่างมันจะไม่สมดุลตัวติดกันมันจะอึดอัดได้นะ balance นะคะ Deepening นะ a relationship will finally deepen in the next few months. You have been waiting for this นะคะเขาบอกมีความลึกซึ้งดำดิ่งนะความสัมพันธ์นี้นะในที่สุดแล้วคุณจะรู้สึก เรียกว่ารู้สึก ลึกซึ้งถึงนะคะหรือว่ามีความรู้สึกผูกพันกันมากในอีก 2-3 เดือนข้างหน้านะคะให้คุณคอยไว้เลยนะคะก็รวมๆเป็นประมาณนี้ค่ะ